สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ขอเริ่มต้นที่พลังงานชาวธาตุไฟนะ สามถ้วย สิบเหรียญค่ะ The High Priestess Six of Fire พูดถึงการมี passion นะคะ การเดินหน้าในเรื่องราวของเป้าหมายในชีวิต ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะ เห็นคุณค่าในตัวตน เห็นคุณค่าในตัวเอง มันมีการตระหนักได้กับอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณจะเห็นการ success นะคะ การประสบความสำเร็จกับสิ่งที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจเนาะ ถ้าอะไรที่คุณพยายามมุ่งมั่นตั้งใจมาก่อนหน้านี้นะคะ มนคิดว่ามันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับชัยชนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับ passion ทางความรักทางความรู้สึกเนาะ แล้วก็มีพลังงานที่เป็นอย่าง self esteem เนี่ย มนรู้สึกว่าคุณให้ value ให้คุณค่ากับตัวเอง ไม่ลดคุณค่าไม่ด้อยค่าตัวเองนะคะ มีเป้าหมายมีความฝันที่เราพร้อมจะก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างจริงใจอย่างจริงจังเนาะ เป็นพลังงานความรู้สึกที่มนมองว่าความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้ากับสิ่งที่คุณพยายามกับสิ่งที่คุณตั้งใจมานะคะ มีแรงบันดาลใจนะคะ มี inspiration ต่างๆที่จะปรากฏขึ้นเนาะ แล้วก็มนคิดว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานการ celebrate การเฉลิมฉลองนะคะ กับพลังงานต่างๆ ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบมันเหมือนกับมันมี community บางอย่างเกิดขึ้น หรือว่าช่วงเวลานี้อาจจะแบบมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเนาะ มี activity มีสังคมอะไรใหม่ๆ แล้วทำให้ได้เจอ ได้เจอใครเพิ่มเติมมากขึ้นในช่วงนี้ก็คิดว่ามีแนวโน้มของการมีโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่มนรู้สึกว่าคุณจะมีแบบกัลยาณมิตรในชีวิตเพิ่มขึ้น มี connection ในชีวิตเพิ่มขึ้นเช่นกันนะ แนวโน้มพลังงาน ความรู้สึกต่อจากนี้นะคะ เป็นเรื่องของเป้าหมาย เป็นเรื่องของปลายทาง พลังงานที่มันเป็นแบบแรงบันดาลใจ intuition นะ แล้วก็ เหมือนกับ มี แรงดึงดูด บางอย่างที่มันกำลังจะ ปรากฏขึ้นนะคะ การ success การสำเร็จเนาะ กับสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็ มีการ ตระหนักรู้กับอะไรหลายๆอย่างนะคะ ช่วงที่ผ่านมามนคิดว่าถ้ามีสถานการณ์อะไรเข้ามาให้ชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูเนี่ยตัดสินใจ คุณอาจจะตัดสินใจตามสัญชาตญาณ หรือว่า อาจจะมีการตัดสินใจตามความรู้สึก พลังงานตัวตนของคุณก็ได้เนาะ คุณมองหาพื้นที่ที่ให้ความ ปลอดภัย มีความซีเคียว มีความมั่นคง มั่นใจเกิดขึ้น เป็นพลังงานที่ มันคิดว่ามันก็จะ ก่อเกิดพลังงานดีๆในความรู้สึกของเราอะนะคะ การเรียนรู้การเริ่มต้นแล้วก็พลังงานของ แรงบันดาลใจต่างๆเนาะ การตระหนักรู้กับหลายสิ่งหลายอย่างที่ เกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมบรรยากาศตรงนี้นะคะ มนคิดว่ามันจะมี การ ต่อยอดเนาะ การต่อเนื่องที่จะจะไปต่อ เออ แนวทางพลังงานในเรื่องราวของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ มนคิดว่ามันมันมีการเติมเต็มพลังงานความรู้สึกความแบบ happiness ที่แบบมันจะเกิดขึ้นจริงๆเนาะ แล้วก็ เป็นการตระหนักรู้กับ อะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปดูหน่อยว่าคุณจะได้เจอโอกาสนะคะที่ใช่ คนที่ใช่เนาะ ใน สถานการณ์ไหนลักษณะเขาจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าแบบอยากให้รับไปแต่ positive energy นะจ๊ะ ไม่ต้องเก็บไปคิดเยอะคิดมากเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ มามาดูกัน คุณจะได้เจอคนที่ใช่ของคุณนะคะ ในสถานการณ์ไหน สถานการณ์ของการปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตนะคะ เช่น ย้ายบ้าน ย้ายงาน ย้าย ที่อยู่อาศัย ย้ายคอนโดแบบหรือแบบมีการแบบปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือย้ายเพื่อปรับ ระดับของคุณภาพชีวิตความถี่ อะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นน่ะ ถ้ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรในชีวิตของคุณ ก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้แบบ ได้เจอได้เจอคนที่เขาจะเข้ามานะคะ รวมถึงบางคนเจอกันในงานออนไลน์ การสื่อสารผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ ถ้าคุณไป take course นะคะ โรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่า ศึกษาต่อเรียนต่อ มีพลังงานเพิ่มเติมนะคะ เหมือนว่ามันจะเป็นการแบบ เหมือนคุณจะได้เจอกับเขา อาจจะมีความชอบงานอดิเรก หรือว่าสิ่งต่างๆที่แบบเป็นจุดสนใจร่วมกันได้ พลังงานมากไปกว่านั้นน่ะ ช่วงจังหวะที่คุณมีทางเลือกนะคะ หรือจังหวะที่คุณมีตัวเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะทำให้ ได้เจอได้เจอพลังงานของคนคนนี้ได้มาเติมเต็มมามี inspiration ที่ก่อเกิดขึ้นมาเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ประมาณนี้เลย โอเค ขอไปดูกันหน่อยว่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะคะ ขอใช้เป็นสำรับนี้นะจ๊ะ Good Karma แปดดาบ สองดาบมาอีกแล้ว หนึ่งไม้เท้านะคะ แปดถ้วยค่ะ สองไม้เท้าเนาะ เขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ มีการเดิน อืม ออกมาจากสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่โอเค หรือสถานการณ์ที่มัน toxic อะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ มาพร้อมกับพลังงาน passion เนาะ โอกาสอะไรใหม่ๆนะ เอ่อ มนคิดว่ามีแนวทางของพลังงาน partner มีพลังงานของโอกาสที่ใช่ พลังงานของ โอกาสและทางเลือกต่างๆในการใช้ชีวิต มันอาจจะมี step ที่เรารู้สึกว่า คนคนนี้น่าจะมี กำแพงทางความรู้สึกอะไรบางอย่าง ที่ก่อเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ทำให้ดูว่าเป็นแนวโน้มของการแบบ เข้ามาแบบมีกำแพงทางความรู้สึกบางอย่าง เออ มีเงื่อนไข มี criteria มีข้อจำกัดบางอย่างนะคะ แต่มาด้วย passion นั่นแหละ มาด้วย passion จริงๆ เพราะว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาเป็นคนที่ใช่ของคุณอะ เขาเป็นคนที่มีกฎเกณฑ์อะไรเยอะ จะคัดเลือกหรือว่าจะเลือกสรรใครเข้ามาในชีวิตอะ ก็ค่อนข้างแบบ อยู่ในโหมดของความคิดเยอะคิดมากนะคะ อืม บรรยากาศที่จะปรากฏขึ้นมานะ มนคิดว่าเป็นลักษณะของคนที่เขามีทางเลือกหรือมีโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นั่นแหละ แล้วก็มันเป็นเรื่องของพลังงาน passion กับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ ความรู้สึกความรักการแบบว่าที่เราจะเดินออกจากบางเรื่อง เดินออกจากบางสถานการณ์เนาะ มันว่ามาพร้อมกับ passion บางอย่าง อืม แล้วก็มากไปกว่านั้นนะคะ มันจะมีในเรื่องของ พลังงานโอกาส พลังงานช่วงเวลา ที่เรารู้สึกว่าเราจะได้ ได้รับโอกาสทางเลือกความชัดเจนหรือการได้ไปต่อในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งที่เหมาะสม คือมนรู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะมีการ planning การวางแผนวางแผนหรือมุมมองความคิดในเรื่องทัศนคติต่างๆที่น่าจะมีความสอดคล้องกับสิ่งที่คุณอาจจะเคย plan หรือสิ่งที่คุณอาจจะเคยตั้งเป้าหมายเอาไว้ก่อนหน้านี้มันเป็นลักษณะของพลังงาน partner ที่ปรากฏขึ้นมาได้หรือเราเห็นว่าเฮ้ยเขาน่าจะเป็นพลังงาน partner ที่โอเคในความรู้สึกเราได้นะคะเทียมมนขอดูการ take action แล้วก็แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคำแนะนำกันไพ่ขึ้น Judgment นะคะ Ten of Swords เขาจะ take action มาถึงคุณอย่างไรคะ สามดาบ ห้าถ้วยค่ะเอ่อ มนว่าใน step นี้คือโอกาสของการที่รู้สึกว่า เออ มันอาจจะมีความเสียดาย มีความเสียใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นการ healing การเยียวยาพลังงานความรู้สึกอะ มันอาจจะยังเป็น step ของการแบบต้องมาฟื้นฟูพลังงานจิตใจบางสิ่งบางอย่างเนาะ สิบดาบมันเหมือนเป็นแง่มุมของการแบบ healing การเยียวยานะคะ มา take action ในรูปแบบของการฟื้นฟูจิตใจซึ่งกันและกัน ถ้ามันมีประเด็นอะไรที่หนักหน่วงทางความรู้สึกเมื่อมนรู้สึกว่า โอ้โห พลังงานมันไปทางคนเก่า ความเสียดายเสียใจอะไรบางอย่าง ถ้าเขาเป็นคนที่คุณอาจจะรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือเป็นพลังงานที่คุ้นเคย ก็คิดว่าอาจจะมีแนวโน้มในการได้ healing ได้เยียวยา หรือถ้าเป็นคนใหม่เข้ามาก็มีโอกาสมาช่วยในกระบวนการการเยียวยาพลังงานความรู้สึก เอ่อ ได้เรียนรู้ได้เติบโตนะคะ ตัดสินใจอย่างมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นเนาะ อืม เราขอดูหน่อยว่าแนวโน้มต่อจากนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะ หนึ่งเหรียญ The Empress เก้าถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ ฉะนั้นโอกาสพลังงานความสุขน่าจะปรากฏขึ้น อืม กับคุณแน่นอน มีโอกาส มีจังหวะ มีช่วงเวลาดีๆ ที่จะปรากฏขึ้นมา แล้วก็ มีการได้แบบส่งต่อความสุขสมบูรณ์ในชีวิตการเงินการงาน ความรักความสัมพันธ์ คือมันมีความ abundant ขึ้นมาทุกคน ฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ตอบโจทย์แน่นอน พลังงานความสุขการแสดงออกทางความรักที่ พอดิบพอดีกับคุณน่ะ มีจังหวะ มีข้อเสนอทางความรักดีๆ โอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาและทำให้คุณรู้สึกว่าแฮปปี้ดีต่อใจ แบบมีพลังงาน happiness ด้วยอะทุกคน แบบความฝันแบบเป้าหมายที่คุณเคย plan ในเรื่องของความรักเอาไว้ ก็ คิดว่าจะมีแนวโน้มของความแบบใกล้เคียง พลังงานความสุขปรากฏขึ้น การตอบโจทย์ ฉะนั้นคนคนนี้น่าจะมีคุณสมบัติอะไรที่ตอบโจทย์ความคิดคุณค่อนข้างเยอะในหลายๆด้านนะคะ หรืออาจจะเป็นคนหนึ่งที่ มีความพร้อมกับการที่จะเติบโตหรือก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกันกับคุณได้ มันเป็นความรู้สึกที่ดีต่อใจมากๆอะ คุณขอดูหน่อยว่าไพ่อยากแนะนำอะไรจ๊ะ เดี๋ยวอาจจะขอใช้เป็นอีกสำรับหนึ่งนะจ๊ะ ใช้เป็นตัว Cat Meme Tarot นะ The Star นะคะ Justice ขึ้นมา มี The Empress นะคะ แล้วก็ The Emperor เนาะ ประมาณนี้ เป็นช่วงเวลาของความมั่นคงมั่นใจหรือการแมทชิ่งกันบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกว่า คนคนนี้เขามีพลังงานที่สามารถแมทกับคุณได้เนี่ย ทั้ง The Empress The Emperor ขึ้นมา ตอบโจทย์คุณในหลายๆด้าน คุยกันด้วยเหตุและผล ดูมีภาวะความเป็นผู้ใหญ่ภาวะความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยแนะนำว่าอย่าใช้ emotion อย่าใช้อารมณ์ในการที่จะตัดสินใจให้ใช้เหตุและผลเนาะ มองถึงความแฟร์ มองถึงความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ เห็น inspiration เห็นแรงบันดาลใจที่เราจะแบบ อยู่ในจุดที่เติบโตขึ้น อยู่ในจุดที่สุขสว่างเปล่งประกายความเป็นตัวเองมากขึ้น คือเห็นถึง แรงบันดาลใจ เห็นถึงแนวโน้ม เห็นถึงแนวทางในการที่จะพัฒนาหรือเห็นถึง step ในการที่คุณรู้สึกว่าเออ มันน่าจะต่อยอดไปได้นะ คือเราต้องพิจารณาด้วยเหตุผลไม่ใช่แบบโอ้โห ความรู้สึก feeling นี้เราไม่ได้เลย moment นี้คืออาจจะต้องพูดคุยกัน หาจุดที่เป็นเหตุผล จุดกึ่งกลาง จุดที่จะลงตัวซึ่งกันและกัน เพราะไม่งั้นนะมันก็จะเหมือนกับขึ้นอยู่กับเราเพียงอย่างเดียว ขึ้นอยู่กับอารมณ์อย่างเดียว ซึ่งอาจจะไม่ได้เหมาะกับการที่เราจะเลือกในความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ก็คือจะต้องพิจารณากับหลายๆส่วนประกอบ แล้วก็อยากให้คุณเลือกความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์ ไม่ใช่แบบว่าการให้การรับ มันตกอยู่ที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเท่านั้นเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องมอบโอกาสให้กับตัวเราเองด้วย เป็นทิศทางของความมั่นคง การตอบโจทย์ที่มันจะต่อยอดยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะคะ ทีนี้เราจะขอไปดูหน่อยว่าถ้าพลังงานในส่วนของตัว Oracle Card นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างเป็น energy ประมาณไหนนะ แต่ภาพรวมตรงเนี้ยจนมาถึงแนวโน้มนะคะ คนที่ใช่ของคุณที่เขาจะเข้ามา โอกาสลักษณะมนว่าโอเคนะ ไปด้วยกันกับตัวคุณได้ค่อนข้างดี มีอะไรที่ตอบโจทย์ มันมีความ matching ความลิงก์กันในหลายๆบริบทนะคะ Shark ขึ้นมานะคะ Swim away from this situation นะคะ Potion Remember to practice self-love อันนี้หมดเลื่อนอันนี้ให้เพื่อนๆเห็นด้วย Flower นะคะ Be honest with yourself ช่วงเวลานี้พลังงานก็มาดีนะทุกคนบางทีเรารู้สึกว่าอะไรที่มันเป็น red flag อะไรที่มันไม่ได้โอเคอะในบาง choice ในตัวเลือกที่เข้ามาในชีวิตบางทีเราไม่กล้าที่จะปฏิเสธ หรือเราไม่กล้าที่จะ say no ออกมา ซึ่งจริงๆอะคุณทำได้ เพื่อให้เราสามารถที่จะก้าวไปถึงเป้าหมายต่างๆของเราได้อย่างมั่นคง ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ ให้แบบเหมือนเป็นการ practice การรักตัวเอง การดูแลตัวเอง อย่าคือแบบอย่าลืมที่จะรักตัวเองด้วยนะคะ คือเราบางทีเราอาจจะทุ่มเทหรือมองเห็นคนอื่นโดยเราอาจจะลืมความรู้สึกนึกคิดของตัวเราเองไปก็ได้ว่าตัวเรามีพลังงานยังไง รู้สึกยังไงเนาะ มันมีแนวโน้มนะคะ เออ มันมีเส้นทางที่รอคอยคุณอยู่ แล้วเราคิดว่าการที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ ใส่ใจกับความรู้สึกของตัวเองและคนรอบข้าง อ่า จัดการกับสถานการณ์อะไรที่มันเป็นทรายที่ไม่ work สำหรับเป้าหมายในชีวิตคุณ ก็จะเป็น energy ที่ทำให้คุณได้เจอได้เจอคนที่ใช่ได้เร็วขึ้น ประมาณนี้เลย บอกใบ้เป็นนัยยะสำคัญ เออ นะคะ ประมาณนี้นะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ เพื่อนๆก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ แบบไม่ต้องเก็บพลังงานไปคิดเยอะคิดมากนะคะ อันนี้โมอาจจะใช้แบบหลายสำรับนิดนึงนะ ก็ถ้าคลิปหน้าใครอยากให้เอ่อมนทำคอนเทนต์ในหัวข้อไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน หรือความรักก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ แล้วก็เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนช่องก็สามารถกด Super Thanks ได้นะคะ แล้วแต่เอ่อการ support จากทุกๆคนเลย ก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมมาตลอดนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากค่ะ ให้แบบว่ามนรู้สึกว่าแบบมีพลังมาทำคลิปแต่ละคลิปนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ลงเรื่อยๆนะคะ ก็สัญญาว่าจะลงเป็นประจำทุกวันนะคะ จะกลับมาลงอย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ